สวัสดีพี่ๆแฟนบอลทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ยิงเข้าเป้าจะมาวิเคราะห์ไวใน สามสิบ วิกันนะคะ ก่อนอื่นฝากแอดไลน์ด้วยนะคะ แอท เอส ที ศูนย์ หนึ่ง และฝากติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆและการวิเคราะห์บอลนะคะ วันนี้อยู่ในฟุตบอลคู่ใหญ่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะคะ นาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะคะ เรทราคาออกมาเป็นนาโปลีต่อปปนะคะ Head to Head ของทั้งสองทีมที่เจอกันทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครั้งโดยประมาณนะคะ ยูเวนตุสชนะ แปดสิบห้า ครั้ง นาโปลีชนะ สี่สิบเก้า ครั้งนะคะ เสมอกัน ห้าสิบเอ็ด ครั้ง ฝั่งนาโปลีเวลาเล่นในบ้านนะคะ นาโปลีถือว่าแข็งพอสมควรนะคะ ครองบอลและบุกได้ลื่นนะคะ สถิติที่เจอกันช่วงหลังถือว่าข่มยูเวนตุสได้อยู่หมัดเลยนะคะ ห้า นัดหลังสุดนาโปลีชนะถึง สาม นัดนะคะ เกมรุกของนาโปลีในบ้านนะคะ ถือว่ายังไว้ใจได้ทำให้ราคาต่อปปถือว่าไม่แรงเกินไปนะคะ มาดูฝั่งยูเวนตุสกันนะคะ ยูเวนตุสเป็นทีมที่เล่นเกมรับดีอยู่แล้วนะคะ และมักใช้จังหวะโต้กลับได้อันตรายนะคะ ถึงแม้จะเป็นทีมเยือนแต่เป็นทีมประเภทแพ้ยากนะคะ หากเกมนี้ตั้งรับแน่นๆนะคะ โอกาสยันเสมอมีสูงเลยนะคะ แต่ถ้านาโปลีจบสกอร์ไม่คมนะคะ อาจจะหาจังหวะสวนกลับแบบนี้ก็มีลุ้นเช่นกันนะคะ ยิงเข้าเป้าวันนี้ขอเชียร์ไปที่นาโปลีนะคะ ในราคาต่อปปมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยนะคะ เพราะเล่นในบ้านมักทำได้ดีนะคะ แต่ถ้าคนที่เน้นความปลอดภัยนะคะ รองยูเวนตุสก็ไม่ผิดนะคะ โอกาสเสมอมีอยู่เหมือนกันนะคะ สกอร์ที่คาดไว้ สอง ประตูต่อหนึ่งหรือ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ให้นาลีมีลุ้นเบียดชนะแบบเฉือนๆนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะคะ คอมเมนต์และแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ